สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมในช่อง Sitthichok O นะครับวันนี้ผมก็มีหวยดีๆเด็ดๆแม่นๆมาฝากเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับสูตรนี้นะครับทำสถิติเข้ามาแล้ว33งวดนะครับในงวดที่ผ่านมาให้ตัวเด่นไปก็เข้านะครับผมเข้าทั้ง3ตัวเลยนะครับ สูตรนี้นะครับจะทำสถิติสะดุดน้อยมากนะครับผมสำหรับสูตรนี้นะครับ คำนวณหาเลขบนนะครับผมคราวนี้ผมจะรีวิวให้ดูนะครับผมที่บอกว่าเข้า33งวดเข้ายังไงนะครับผม ใครที่เคยได้ดูแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการทบทวนความรู้ที่มีไปในตัวนะครับ ดูไปพร้อมกับผู้ที่ยังไม่เคยได้ดูนะครับผม จะได้ไม่หลงไม่ลืมนะครับ ตัวเด่นที่ผมให้นะครับ ก็สามารถนำไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม สูตรนี้ผมเรียกชื่อสูตรว่าหมุนหน้าหมุนหลังบวกกันล็อกบนล่างนะครับ ฝั่งเลขเด่นจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับผมส่วนฝั่งหวยออกจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ อย่างวันที่16เดือน8พ.ศ. 2558 ให้ตัวเด่นก็คือ437หวยออก363เข้า3นะครับผม งวดไหนถ้าเข้าผมจะขีดถูกไว้ข้างหลังแบบนี้นะครับ ขีดถูกแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ สูตรนี้นะครับสะดุดน้อยมากๆนะครับผม เห็นไหมครับขีดถูกยาวเลยนะครับผม ส่วนมากจะมา2ตัวนะครับจะเข้า2ตัวนะครับ เข้า2ตัวนะครับ2ตัวครับ2ตัวครับ ใครที่ชื่นชอบสูตรนี้วิธีนี้นะครับก็สามารถนำไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับผม ในช่อง Sitthichok O นะครับ ผมจะโพสต์ให้ดูทุกงวดนะครับผม ยังมีหลายๆสูตรให้เลือกดูเอานะครับผม ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับผมเพราะว่า หวยคือการเสี่ยงโชคมีอัตราเสี่ยงสูงนะครับ มาดูตัวเด่นในวันที่1เดือน2กันบ้างนะครับที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ ให้ตัวเด่นก็คือ762หวยออก672เป็นยังไงครับ เข้าทั้ง3ตัวเลยนะครับนี่2ครับ7ครับ6ครับ สุดยอดไหมครับ คราวนี้นะครับมาดูตัวเด่นในวันที่16เดือน2กันบ้างนะครับสำหรับสูตรนี้ เมื่อคำนวณออกมาแล้วนะครับผม ได้เลขเด่นดังนี้นะครับผม5 3 0 5 3 0 แล้วเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ว่าตัวเด่นที่ให้ในสูตรนี้นะครับ จะ ทำสถิติเดินได้ดีต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ จะเข้า3ตัวเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผม วันนี้ก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาดูมาชมใหม่นะครับ ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามก็โปรดช่วยกดไว้ด้วยนะครับผมเผื่อว่าวันในวันหนึ่ง ผมมีสูตรหวยดีๆเด็ดๆแม่นๆ3ตัวตรงๆมาฝากนะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับผมจะได้เสิร์ฟถึงมือท่านอย่างทันท่วงทีนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับผม จงมีสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆโชคดีโชคดีกันทั่วหน้า ทุกท่านทุกคนเลยนะครับผม สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม